มารับดอกไม้และมอบสังฆทานกับพระไตรด้วยโยม
เอาชื่อเสียที
ถ้าโยมท่านไหนมาทำบุญเราก็จะมอบให้
ใหญ่
ทำบุญหนึ่งร้อยบาท
จะผูกลา
จ้า มารับพระไตรประเคนพระคุณเจ้า พระเอกนางเอกหมอลำหรือเปล่า
มีหนึ่งร้อยเกรงว่าจะน้อยเกิ
อ๋อใช่นะเพราะออร่าออก
ไป แล้วป้าจัน บ้านตาย
มีออร่ามีราศี
จะผูกเท่าไร ป้า
หมอลำเนาะ สวยๆหล่อๆกันทุกคนนะโยมขนาดยังไม่แต่งหน้านะเนี่ยถ้าแต่งหน้าขนาดไหน
มาส่งสำเนีย
ส่วนมาก เนี่ยเขาใจบุญนะ
ใกล้
บอกว่าใจบุญใจดีใจบุญใจดีก็จะงดงามสวยงามตามวัย นะ
ได้เลิกแล้วเนาะทั้งคู่มาขอ เข้ามา
ราศีออกโยมราศีคนที่จะ
ตรงหน้า
จะมีความสุขเพราะว่าออกมาจากสีหน้า
บ่าวสา
อาเชิญโยมจ๋า เชิญเจริญพรเจริญศรัทธา
ขวัญ
เจริญพร
จง มา รวมชีวา รักกัน แก่เท่า
ธูปเทียนทองมะลิ
โชคดี
คุณโยมที่เห็น
อย่ามีสางเศร้า ลูกหลานเราสมกัน
วัตถุประสงค์ที่ทางวัดมอบให้ก็คือให้โยมทุกท่านได้ร่วมทำบุญ คือเราเราท่านไหนที่เคยไป
รวม
งานทำบุญ
ใจมันหมายป
งานทำบุญปิดทองลูกนิมิตก็จะ
ได้คู่ครอง
ไม้ธูปเทียนทองแล้วก็จะมี ไม้พวงเงินพวงทอง ไม้ตรงนั้นก็จะให้โยม
มานั่งกันพร้อมมาช่วยถนอมน้ำใจ เพื่ออวยพรให้
โพพ่อพ่อแม่
ลูกหลานเรา
เป็นร่มโพร่มไทร เรารักพ่อคุณพ่อคุณแม่กันทุกคนจ้ะเรา ลูก เอาคุณโยมจ๋าอันนี้เป็นไม้อะไรจ๊ะเนี่ย อ๋อกันหลอนหล่นมามาถวายธรรมะก็ได้จ้ะ อ๋อเสียบไม้พระป่า สาธุ โยมบอกว่าเงินกันหลอนหล่นนะไปปักไว้ต้นพระป่าเลยโยม ปักไว้ที่ต้นพระป่าเลยจ้ะ
ขวัญเอ๋ย ขวัญ จงมา รวมชีวารักกัน แก่เท่า
ของโบสถ์นะครับ
โชคดี อย่ามีสางเศร้า ลูกหลานเราสมกันมัน ใจ
ได้ฝรั่งเศสเนาะ
จงอยู่รวมกันใจมันหมายปอง
โยมมามาปิดทองก่อน โยมมาโยมมาเนาะ มาทำบุญปิดทองก่อนจ้ะ
ได้ คู่ครองที่เหมาะสม ยิ่งใหญ
คณะ
่
นะครับคณะซานเล้าบันเทิงบันเทิงศิลป์นะครับ
มานั่งกันพร้อมมาช่วยถนอมน้ำใจ เพื่ออวยพรให้ ลูกหลานเราแต่งงาน
ตอนนี้กำลังจัดตั้งเวทีอยู่นะครับ
กัน
เท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธา อ่า อ่า want to give you โยมา something to you อ่า may bless you to love you may bless you be happy to be to you อ่า จริงๆอาตมาเอกภาษาอังกฤษนะจ๊ะ พูดไม่ได้ สาธุ เออ เออไม่ไม่พูดได้งูปลาจาก snake fish เออเจริญพรเลยโยมจ๋าเจริญพรเจริญศรัทธา
ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
สาธุชนคนใจบุญใจกุศลทุกท่านเดินทางเข้ามาแล้วก็อย่าลืมจ้ะ
เวทีก็ใหญ่นะครับเนี่ย
อ่า
นะครับนับจากช่อง
อ่า เอาปานาทีอ่า
นั่งร้านนะครับหนึ่งสองสาม
อ่าอ่า the gold stick of the อ่า
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
Buddha body
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสองช่องนะครับ
ไปเอาทองไปปิดองค์พระแล้วกันเนาะ เจริญพรอะไรจ้าโยมจ๋า
ข้างหน้าตรงนี้ก็เต็มหมดเลยนะครับ
จริงๆเนี่ยภาษาพูดกับภาษาเขียนได้นะโยมนะเวลาภาษาพูดเราสื่อสารมันภาษาไทยแล้วเนี่ยถ้าเป็นทางการต้องมี
จะมีเสื้อนะครับปูเต็มหมดเลย
tense ต้องมีอ่าอ่าเรียกว่า verb นะ แต่จริงๆภาษาพูดเราพูดได้นะโยมนะพูดเป็นคำๆนะ อ่าเจริญพรเจริญศรัทธาสาธุชนคนใจบุญใจกุศลทุกท่านเดินทางเข้ามาแล้วโยม
อ่าตอนนี้
อ่าเจริญพรเลยโยมอ่าเจริญพรมาทำบุญตอนนี้ฝรั่งเขาทำบุญเลยโยม
แขกก็เริ่มหลั่งไหลมานะครับดูนี่
โอ้ฝรั่งอ่าเพราะว่าฝรั่งหัวใจไทยนะโยมนะ หัวใจไทยพูดภาษาไทยชัดมากสวัสดีครับเนี่ย
วิธีการขึ้นนะครับ
เนี่ยอย่างอร่อยเนี่ยโยมอร่อยภาษาอังกฤษเขาพูดไงนะโยมนะอร่อยสมมติว่าไอเรากินอาหารแล้วอร่อยเนี่ย ฮะ หรือว่าน่าอร่อยจังดูดีจังอ่ะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราขยับถอยก่อนนะครับนี่พอดีรถ
อ่า พูดพูดยังไงจ๊ะ
ก็จะเอาเข้ามาข้างในนะครับเป็น
อ่า
ครับขออนุญาตครับรถที่สุดต้นต้น
รถไฟนะครับเนี่ย
อ่าได้
อ่าอะไรนะ
นี่นะครับ
อ่า
ต้นหูกวางหรือเปล่านะครับรถตรงร้านค้านะครับขออนุญาตนะครับหลายคันด้วยกันครับรถท่านใดครับ
ไฟส่องสว่างนะครับ
ครับขออนุญาตครับขออนุญาตด้วยความจริงใจครับผมตรงโน้นนะครับ
ไป เดี๋ยวเราไปตรงนี้
ตรงทางเข้าโบสถ์ทางด้านด้านนู้นนะครับจะเข้าศาลานะครับมอเตอร์ไซค์ไหนคันด้วยกันนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับหาที่จอดด้านนอกเลยครับเพราะว่า ลานจอดรถของเรานะครับฟรีครับฟรีครับไม่เก็บสตังค์ครับครับขอบคุณครับขอบคุณน้องๆครับไปแล้วครับผม
โยมโยมทำบุญ
นี่ก็จะเป็นส่วนของไข่ปลานะครับไข่ปลาพาโชคนะครับ
ดอกไม้แล้วจะมารับสังฆทานตรงนี้โยมเดี๋ยวบูชาสังฆทานจะมอบพระไตรให้โยม พาลูกพาหลานมาบูชาสังฆทานโยมจ๋ามาร่วมสังฆทานด้วยจ้ะ
จะผูกข้อมือเอาชื่อเสียที
ท่านไหนยังไม่ร่วมทำบุญเชิญทางนี้เลยโยมแม่โยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมตาโยมยาย
รางวัลใหญ่จะออกแล้วครับ
แวะมาทางนี้เลยจ้า
นับแต่ตอนนี้เลยนะครับอีกสองชั่วโมง
มาทำบุญร่วมข้าวตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกัน
ต่อแน่นอน จากสายตาที่ดูเข้าไปด้านในนะครับครับซูมของสายตาเนี่ยโอ้โห
เกิดชาติชาติใดเราก็จะได้มาพบปะกันแล้วก็มาพบพุทธศาสนาโยมจ๋า
วันนี้รางวัลมากกว่าทุกปีมากกว่าครับมาก
ทำทำบุญก็บอกว่า
รางวัลใหญ่ครับ หม้อหุงข้าว
บุญนั้นไม่มี
ผ้าห่มผ้าห่ม
ไม่มีสิ่งที่จะแจกให้โยมนอกจากเราทำเองโยม
ร่ม ร่มตู้เย็นเช่นที่ เยอะแยะมากมาย
เราทำเองบุญบุญเป็นของเฉพาะนะโยมนะ
และขนมไข่กินเอี้ยมไข่กินเอี้ยมมันเป็นไข่กินตก
บุญกุศลเป็นของเฉพาะใครทำใครได้อยู่เราทานอาหารนะโยมนะ
เอาไว้แขวน
โยมทำ
ให้ซื้อบัตรก่อนผู้โชคดีครับแล้วค่อย
วิหาร หลังสีขาวนะโยมนะวิหารที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ
นำบัตรมามาหาเจ้าหน้าที่ นะครับใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
เป็นที่ประดิษฐาน โอ้โหเนี่ย
ออกแล้ว
เชิญเลยโยม
เป็น
เชิญเจริญพรเลยจ้า
เบอร์สี่สิบเก้า
ตอนนี้เวลาก็หนึ่งทุ่มแล้วนะครับ
เบอร์
คุณแม่มาบูชาดอกไม้รอเราสาธุ
ก็เริ่มทำการแสดงอยู่ที่สามสามทุ่มนะครับยังมีเวลาเยอะนะครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำมา
ข้าวเนี่ย
ทำบุญก่อนโยม
เวลาจะใช้เสียบปลั๊ก
มาทำบุญก่อน
ไข่ปลาพาโชคเราก็ยังไม่หมดนะครับฝั่งนู้นนะครับ
เพราะว่าบูชาดอกไม้ที่ปิดทองโยมอยากสวยอยากหล่อก็ต้อง
ฝั่งนู้นนะ
ดูหมอลำปุ๊บนอนหลับ
มาบูชาดอกไม้โยม โยมมานี่ก่อนจ้า
แน่นอน
มาทำบุญก่อน
เอาไปเก็บไว้ที่บ้านเอาไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนก็ได้ทำบ้านไปเลย
ทำบุญก่อนครับ โยมจ๋ายิ้มแย้มแจ่มใสมาทำบุญ
อยู่ใกล้ๆนี่
โยมทำตามกำลังศรัทธาได้โยมทำบุญหนึ่งร้อยบาทจะแถมสังฆทานให้โยมแต่ทำบุญตามกำลังศรัทธานะโยมนะ
ทางด้านหน้าหมอลำนะครับนะ
ตามกำลังศรัทธาจ้ะ
ตอนนี้หมอลำยังไม่แสดงนะครับ
แต่ถ้าโยมทำบุญหนึ่งร้อยบาทจะแถมสังฆทานให้จ้ะโยม
หรือว่ามี
คุณโยมทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ตัวละครของหมอลำนะครับ
เจริญพรเลยรับสังฆทานไปด้วยจ้ะโยมสังฆทานกับพระไตรจ้ะโยมจ๋า
บนเวทีนะครับ เพื่อ เตรียม
นี่ก็สุด
พิจารณา
รับสังฆทานกับพระไตรไปเลยจ้ะ มากันแล้วก็อย่าลืมดูหมอลำตอนนี้ท่านไหนที่ดูสอดแจ้งมั้ง
เดี๋ยวจากนี้พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ
สอดแจ้งมาดูหมอลำก็ให้หมอลำดูจ้ะเนี่ย
ในช่วง สามทุ่มครับสามทุ่มเสร็จครับสดแจ้งครับสอดแจ้งแน่นอนครับ
ไม่เป็นทีหมอลำ บาง บางท่านนำเสือนำสาดนำหมอนนำมุ้งนำเต็นท์มาด้วยเนาะพูดไม่เมื่อยแม้แต่ เสียงไม่มีก็ต้องมี <laughs> สาธุ โอ้โหโยมโยมเห็นโยมทำบุญมีความสุขอาตมาก็มีความสุขนะคนพูดก็มีความสุขจ้ะ เชิญเลยโยม เชิญเจริญพรเจริญศรัทธาโยมไปประเคนพระคุณเจ้าที่นั่งอยู่โยมนั่งอยู่ตรงนั้นเลยโยมจ๋าไปถวายสังฆทานก่อนก็มาปิดทองก่อนก็ได้ใจโยม ถวายสังฆทานก่อน เพราะว่าเขาบอกว่าอยากรวยต้องถวายสังฆทานอยากสวยต้องรักษาศีลโยมอยากมีปัญญาต้องหมั่น เรียกว่าปฏิบัติธรรมหรือเจริญภาวนา แต่ถ้าเราอยาก รวยอยากสวยอยากหล่อก็ต้องทำบุญถวายสังฆทาน โดยเฉพาะสังฆทานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ สังฆะแปลว่าสงฆ์ทานะก็คือเป็นภาษาพระบาลีนี่นะแปลว่าการให้หรือการถวาย การถวายแก่พระสงฆ์ มีอานิสงส์มากกว่า การถวายรูปเดียวอยู่
ผู้ใหญ่นี้จะผูกลาน
แต่เราถวายพระรูปเดียวก็ได้บุญได้อานิสงส์แต่
เท่าไร
ไม่มากเหมือนสังฆทาน สังฆทานนี่จะมีอานิสงส์มากก็คือการถวายสังฆทานคือถวายแก่พระสงฆ์
ฉันมีหนึ่งร้อยเกรงว่าจะน้อยเกิน
ให้ท่านได้รับทั่วถึงกัน
ไป แล้วป้าจันบ้านใคร
ไม่ เจาะจงองค์พระเนี่ย
จะผูกเท่าไร
ให้ท่านได้รับ เรียกว่าได้รับสิ่งของทั่วถึงกันเรื่องสังฆทานโยม
ป้าจ๋า
ในทางหลักของพุทธศาสนาท่านบอกว่า
มานั่งรวมวงมาส่งสำเน
ถ้าใครมีโอกาสได้ถวายสังฆทานคนนั้นก็จะมีโชคมีลาภมีโชคมีชัยจาก
ียง บ้านไกลเคียงมาปลอบขวัญ
โยมที่มาทำบุญในวันนี้นอกจากได้ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็ยังมีโอกาสได้ทำบุญถวายสังฆทานผ้าไตร
ได้เลิกแล้วน้อทั้งคู่มาขอ
โดยเพราะผ้าไตรนั้น
เข้ามา
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พระสงฆ์ท่านจะได้
หมอบลง ตรงหน้า
นำไปห่มไป
ข้อมือ
นุ่ง
บ่าวสาว
เพราะว่าสิ่งปกปิดร่างกายนี่มันอย่างเรา
ขวัญ เอ
นำผ้าไตรไปถวายพระสงฆ์ก็ถือว่าเราได้สร้างอาภรณ์
ย ขวัญ จง มา
ที่เป็นทิพย์สวมใส่ในร่างกายของเราอย่างเช่นี
รวมช วา
นางวิสาขาโยมนางวิสาขานิสงส์ผลบุญที่นางได้
รักกัน แก่เฒ่า
ถวาย ผ้าไตรจีวรเนี่ยนางเกิดมานางเป็นผู้ที่มี
โช คดี อย่ามีสางเศร้า
รูปร่างสวยงามแล้วก็มีเสื้อผ้าสวยๆงามๆใส่แล้วก็มีเครื่องประดับชื่อมหาลดาปราสาท
ลูกหลาน เรา สมกัน มัน
ประดับตกแต่งงดงามสวยงามโยมอานิสงส์ผลบุญเราเห็นได้ชัดว่า
ใจ
ผู้ที่เป็นต้นแบบ
จงอยู่รวมกันใจมันหมายปอง
ในการ ถวายผ้าไตรก็คือนางวิสาขามหาอุบาสิกานะโยมนะ
ได
ก็ถือว่าเป็นมหาอุบาสิกาประจำ
้คู่ครองที่เหมาะสม
อุปถาก
ยิ่งใหญ
พระพุทธศาส่นา โยมทุกท่านที่มีโอกาสได้ถวายผ้าไตรก็ถือว่าเราได้
มานั่งกันพร้อมมาช่วยถนอมน้ำใจ
เจริญรอยตามนางวิสาขาโยม เป็นต้นแบบต้นฉบับในการทำบุญถวายผ้าไตร
เพื่อ อวย พรให้ ลูกหลานเราแต่งงาน กัน
ครับขอบคุณครับขอเรียนเชิญครับท่านพักผ่อนนะครับตามสายแล้วก็รับชมนะครับการแสดงของสาวบันเทิงศิลป์ร่วมกับชุมชนและก็ทีมงาน
ขวัญ
ผู้นำ
เอ่ย ขวัญ จงมา รวมชีวารักกัน แก่เท่า โชคดี อย่ามีสางเศร้า ลูกหลานเราสมกันมันใจ จงอยู่รวมกันใจมันหมายปอง ได้คู่ครองที่เหมาะสม ยิ่งใหญ่ มานั่งกันพร้อมมาช่วยถนอมน้ำใจ เพื่ออวยพรให้ ลูกหลานเราแต่งงาน กัน